สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็มีคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่าสกาเลเวล3สู้ M4 เลเวล1ไม่ได้แล้ว จริงเหรอ แต่ถ้า nerf มัน nerf ขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนมันเล่นไม่ได้เลยเหรอทั้งที่หลายๆ patch ที่ผ่านมานะครับสกานี่คือแบบโน้หนึ่งเลยนะปืนที่แบบโกงมากๆนะครับ patch นี้มันขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเล่นได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนตัดสินเองทุกคนว่ามันยังพอเล่นได้ไหมมันกากขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเกมนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม 3698 เพชร ใครอยากได้บ้าง วันนี้มีแจกนะครับ ค่าร้านเกมเมอร์หาที่เล่นที่ Gamingo สำหรับกิจกรรมที่แอปพลิเคชัน Gamingo จัดขึ้นนะครับ มีทั้งหมด 6 รางวัลนะคุณผู้ชม รางวัลที่ 1 นะครับ 3,698 เพชร รางวัลที่ 2 1,801 เพชร รางวัลที่ 3 517 เพชร รางวัลที่ 4 310 เพชร รางวัลที่ 5 172 เพชร แล้วก็รางวัลที่ 6 เนี่ยเป็นรางวัลของ Gamingo นะครับ ทุกคนที่ร่วมสนุกนะครับ
Okay.
มีสิทธิ์ได้รับรางวัล 100%กันทุกคนนะฮะ ส่วนกติกาการเล่นนะครับ ก่อนเข้าเกมเนี่ยผู้เล่นต้องเลือกรางวัลที่อยากได้นะครับ แล้วก็ต่อจิ๊กซอว์ให้ครบ 6 ชิ้น โดยรับจิ๊กซอว์ผ่านภารกิจประจำวันนะครับ ใช้เวลานานสุดแค่ 2 วันเท่านั้นสำหรับคนที่ต่อจิ๊กซอว์สำเร็จนะครับจะได้รับรางวัลกันแน่นอนนะครับ 100% ทุกคนนะฮะ โดยทุกคนสามารถต่อจิ๊กซอว์ให้สำเร็จนะครับและเปิดรางวัลได้ 3 ครั้งภายใน 7 วันนะคุณผู้ชม ว้าว
Okay.
3,698 เพชรออกเฉย ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่ 31 มีนาคมนะครับถึง 6 เมษายนนี้นะฮะทุกคน ยิ่งทุกคนเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับรางวัลที่จะแจกก็จะเยอะยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชม ส่วนหนุ่มๆสาวๆคนไหนนะครับอยากจะหาตี้เล่นนะครับสามารถเข้าแอปพลิเคชัน Gamingo มาได้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นชุมชน Free Fire ที่ใหญ่ที่สุดของไทยนะครับสามารถเลือกแท็กตามสเปคของเราได้เลยนะฮะคุณผู้ชมและที่สำคัญเนี่ยหาตี้แค่ 3 วินาทีเท่านั้นครับคุณผู้ชมแถมยังสามารถแชทเสียงระหว่างเล่นเกมได้ด้วย และนี่ครับคือสาวๆที่ผมไปเจอมาในแอปพลิเคชันครับเด็ดไหมล่ะเพราะฉะนั้นนะครับห้ามพลาดเลยคุณผู้ชม สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือว่าปักหมุดคอมเมนต์นะคุณผู้ชมใครอยากได้ 3,698 เพชรฟรีก็อย่าลืมมาดาวน์โหลดกันนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมให้ 5 ดาวแอปพลิเคชันด้วยนะ มาครับคุณผู้ชมตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมมีเพื่อนๆบอกว่าสกาเลเวล3สู้ M4 เลเวล1ไม่ได้แล้ว ผมไม่เชื่อทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับมัน nerf อะไรอะสกามัน nerf อะไรอะ ผมอยากจะรู้มัน nerf damage nerf ระยะหรือว่า nerf ความรัวอัตราอะไรแบบเนี้ย ถ้า nerf อัตรานี่ผมว่าไม่น่าเล่นนะแต่ถ้า nerf ระยะอะไรเงี้ยยังพอน่าเล่นอยู่
Okay.
nerf damage ลงนิดหน่อยอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับผมแต่ว่าถ้า nerf อัตรานี่คือแบบมันไม่น่าเล่นเลยอาจจะ nerf อัตราหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ติดตามนะทุกคนใครรู้ว่า nerf อะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม โอ้อยู่พาซาเลียครับเรามาลงที่จตุรัสนะครับผม โอ้โหเงียบเหงาไม่เงย <laughs> ไม่มีตัวลงกับเราเลย ขอสักตี้ก็ยังดีนะผมว่าร้อนมากเลยทุกคนบ้านผมอะ
ไปตรงนั้น
ผมต้องทน cast เกมแบบร้อนๆให้ทุกคนดูนะเนี่ยยังไงต้องกดไลค์ให้ผมแล้วต้องกดไลค์ให้ผมแล้วจังหวะนี้ <laughs> มาอุ้ยเจอแล้วสกามานี่ครับ นี่ฮะผมใช้เป็นสกาตัวเจาะเกราะนะครับแล้วก็อัตรานะคุณผู้ชมดูรอบๆวงฟ้าก่อนแล้วค่อยเข้าวงฟ้า เฮ้ยคนบอกว่านั่นอะ คนครับคุณผู้ชม ตายมาดิอัตราผมรู้สึกว่ามันยังเท่าเดิมนะคุณผู้ชม ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ที่เปลี่ยนไปรู้สึกแปลกๆแม่งๆคือความแม่นยำที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ยิงวืดด้วยเห็นไหม ไปเข้าวงฟ้ากันทุกคน เหมือนจะไม่มีตัวมานะเนี่ย เฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
เจอคุณผู้ชมเจอหนึ่ง มีออกงี้เปล่า สกาไม่มีเวลนะครับตอนนี้นี่ไง ตามฮะ เฮ้ย เอาหัว จะตายแล้วเพื่อนอีกนิดเดียว เราเอง แต่เราเองผมว่าชัดเจนแล้วแหละความแม่นยำที่ลดลง แต่ว่าอัตรายังเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม damage อาจจะเบาลงนิดนึงเจอสกายเวล3ว่ะแม่งเอ้ย ยังเอาอุ้ยเพื่อนยิงใครลงไปแล้วครับสวยเพื่อนสวย เฮ้ย งามมาอีก มัน nerf ตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆมันไม่ nerf เลยโคตรโหด ยังเอา nerf เหรอ ทุกคนผมยังสัมผัสได้ว่ามันแม่งโคตรรัวนะ
พบศัตรูแล้ว
แต่อาจจะ nerf damage นะ damage เหมือนจะเบาลงนิดนึงนะครับผม
ไปตรงนั้น
โอ้ยลั่น damage กับความแม่นยำอ่ะผมรู้สึกได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้จริงๆเนี่ยว่า nerf อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคุณผู้ชมผมไม่รู้จริงๆผมไม่ได้ดูไม่ได้ติดตามข่าวไง
Okay.
ไปวูเหรียญ 6,000 โคตรโหด ได้4 kill แล้วครับต้นเกม เฮ้ยผมเจอ
ไปตรงนั้น
ดูดิ ยิงหัวโคตรง่ายอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
สะบัดนิดเดียวเข้าหัว เพื่อนผมรู้นะขอยิงตรงนี้แหละ ก็ดูเอามัน nerf อะไรเนี่ยคุณผู้ชม แทบจะไม่ nerf นะผมว่าเนี่ย nerf นิดหน่อย nerf damage เฮ้ยใครตั้งวอ เพื่อนเหรอไม่ใช่เพื่อนละมันขี่รถไปเมื่อกี้แหละผมว่าวงตบเข้าพาซาเลียแน่เลยโอ้ยร้อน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 ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เฮ้ยคน โอ้โห โคตรลั่น ก็ยังเล่นได้เว้ยซ้าย มันมีตัวหลังหินนะคุณผู้ชม
พบศัตรูแล้ว
หลังหินเนี่ยหลังหินเนี่ย โผล่มามันตายโอ้ย ว้าวผมเนี่ยจะตายแม่งเลย เขียนนะเพื่อน เอาเพื่อนดันในวงกันนะจะครบยังไงอะ ที่หายแล้วต้องดันด้วยสวยเพื่อนสวย เพื่อนยิงดาวไปหนึ่งครับ ก็สี่ว่ะเฮ้ยมีตัว ตาย6 คิวเข้าไปแล้ว อุ้ยแม็กเทพอุ้ยเพื่อนเราล้มตรงไหนใจเย็นเพื่อน เราค้ำให้เราค้ำชูไป ลั่นไปดิ ลั่นไปดิ นี่ nerf แล้วหรอสกา อย่างเอาใส่แม็กเทปก่อน นี่คือไม่มีแม็กเทปนะ ที่ผมยิงมา7 kill นี่ไม่มีแม็กเทปเลยนะครับผม เฮ้ย มีตัว ดูดิ หัวล้วนๆเว้ย ใจเย็นเพื่อน ตรงไหนวะ คน โว้ย ร้อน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  ผมร้อนว่ะทุกคน เอ้ย เปิดพัดลมก็ไม่ได้ เดี๋ยวไมค์เข้าพัดลมไง เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวพัดลมเข้าไมค์ไง <laughs> เล่นมุกซะละ ไม่ใช่มุกนะ ผมพูดผิดจริงๆ ตรงไหนวะ เฮ้ย นี่ไง ไป ก็ดูเอาดีทุกคน damage ผมว่ามันก็แม่นอยู่นะ แต่ว่ามันจะแบบกระสุนสายนิดนึง แต่ข้างในนี่ไง ว้าว โอ้โห หลายตัวเกิน ผมคิดว่าตัวเดียวแล้วมันไม่เห็นผมนะ ผมจะกดรอยตามมันสักหน่อยเมื่อกี้เนี่ย แม่งเอ้ย โอ้ร้อนร้อน โอ้โห จบ ตาย เอาเขาตัวสวยเพื่อนสวย เพื่อนจะทำให้เราเกิดทำไมวะเพื่อน เราจะได้แบบ ไปอาบน้ำแล้วเนี่ย <laughs> ยังอยากตายแล้วอะตอนเนี้ย 9 คิวแล้วนะคุณผู้ชม ก็ได้อยู่นะ ตรงนี้มีสกาผมจำได้ เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย ขี้ตุ๋ยจังวะ กดตายไปเลยแล้วกัน เพื่อนชุบหน่อยเพื่อน เพื่อนชุบหน่อยเพื่อน สวยเพื่อน มาดิ ผมได้เกิดอ่ะ มาดิ ก็มาดิครับ ผมขอลงศพเดิมนะ ผมว่ามันน่าจะทยอยเข้าวงละ ลงเลย อ้าว โอ้ มันยังจะตามมาเอาผมอีกอะ อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไร ผมจะได้ไปอาบน้ำทุกคน แม่งร้อนจัด ได้อยู่นะ 9 คิวนะทุกคน แต่มันก็ถือว่ารัวนะครับผมสำหรับปืนสกานะ ผมว่ามันรัวมากๆเลย แต่ว่ามันอาจจะ nerf ผมขอเดานะ ว่าอาจจะ nerf damage ลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ความแม่นยำในการยิงนะครับผม แค่นี้แหละ แต่อัตรายังลั่นเหมือนเดิมอะผมถือว่าเล่นได้ ยังเล่นได้เลย ผมว่าโกงกว่า M4 Level 3 อีกอะ แต่ยังไม่ได้ลอง M4 Level 3 นะ เดี๋ยวขอลองก่อนนะครับ คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคน ดูเหงื่อผมดิ ทน cast เกมให้ทุกคนดูอะ เดี๋ยวผมต้องติดแอร์ละ ไม่ไง